โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ตึกแม่พี่น้อง ลมแห้งเกินหรือว่าเกิดเหตุผิดพลาดจังใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อนนะพี่น้อง โอ้ยครับ สวัสดีครับผมนุ่นหนามนคนแค่แน่ครับผม วันนี้มา
ตะกำครับ
ตะกำนะครับผมมาแลนวาวนะครับวาวเจ้าชู้นะครับตัวนี้เป็นวาวเจ้าชู้ซี่นะครับผมแต่ว่าเขาได้เปลี่ยนเสือนะครับก็คืออ่าใส่ผ้าล่มเนาะจะคำเนาะ ครับผมสีแดงนะครับผมเดี๋ยวมาเมืองเต็มๆนะครับว่าเขาเปลี่ยนเสือแล้วจะขึ้นดีขึ้นเก่าบ่ นะครับผม นี่นะครับวาวเจ้าชู้ซี่นะไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ยน้อง โอ้ยครับ ธนูลั่นทุ่งครับหางยาว โอ้ นะครับผมพอได้เปลี่ยนเปลี่ยนเสือแล้วนะครับ โอ้ โอ้ครับ ครับเอาซ้ายเอาดอกแดกดอกแดกโอ้ยสีแดงนะครับจะถูกจะแพงจะแดงไปก้อนนะครับ โอ้ยคัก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 ประเด็นตะคำตัวนี้
ครับ ขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้เพราะได้เปลี่ยนเสือแล้วขึ้นดีก็เข้าอีก ขึ้นย่างงามเลยนะตะคำเนาะแต่ว่าหาง
หาง
<laughs> ตัวนี้ครับห้าสามสิบเมตรถึงว่าตะคำเนี่ย
สามสิบ
สามสิบถึงแน่นอน เพราะว่าเปลี่ยนเสือนะครับ มองครับเดี๋ยวใจมองนะครับ ครับ พี่น้องเห็นหางบ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเมืองไทยเมืองหางชัดๆนะครับ โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ตึกแม่พี่น้อง ลมแห้งเกินหรือว่าเกิดเหตุผิดพลาดจังใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อนนะพี่น้อง โอ้ยครับ พี่น้องครับนี่คือวาวเจ้าชูซี่นะครับที่ฮอลแลนด์ไปแล้วทดสอบปล่อยขึ้นไปแล้วบนท้องฟ้านะครับขึ้นดีไซส์ แอล ดีนะครับผม บัดที่นี่นะครับตะกำได้ เปลี่ยนเสือนะครับจากถุงปูนมาเป็น ผ้าล่มผ้าใบนะครับ นะครับ จะถูกจะแพงสีแดงไปก้อนพี่น้องครับผมนี่ มาที่นี่ เอ่อมาเมืองความยาวของหางนะครับ ว่าจะยาวส่ำใดนะครับ ผมผมจะย่างก้าวเมืองนะครับ อ่าก้าวหนึ่งกับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ผมโดยประมาณนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะพายเมืองหางนะครับ ของวาวเจ้าชู้ตัวนี้นะครับ วามันสิประมาณจักเมตร นะครับ นี่คู่กันไปนะครับพี่น้อง อุ้ยนะครับผม เอาผมจะก้าวนะพี่น้องเด้อ นะครับเริ่มจากนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหกพี่น้อง นี่ครับปลายสายอยู่ประมาณ หกสิบหกเก้านะครับโดยประมาณนะครับกาอยู่ในแล้วหกสิบเมตรหกสิบกว่าเมตรประมาณนี้นะครับ โอ้ยหางพี่น้องเดี๋ยวให้มึง ผมยางวนเมื่อกี้ มีหางสองข้างนะครับ โอ้ยนะครับวาว ฟังพุ่นกอไปทางพุ่นนะครับ หาง นะครับ โดยประมาณนะครับหกสิบเมตรนะครับ ขาดเหลือขาดเกินนะครับ ขาดเกิน อ่าเฉลี่ยโดยประมาณหกสิบเมตรนะครับสำหรับหางวาวนะครับวาวเจ้าชูซี่ของเขา นะครับมะเมิงนะครับเปิ้ลของ อ่า ความกว้างของ ผ่านะครับผ่าที่มาใส่เป็นหางนะครับผม นะครับ ประมาณสามนิ้วถึงสี่นิ้วนะครับ ครับยาวเติบครับประมาณขนาดกับประมาณสอง สองนิ้วได้นะพี่น้อง ถ้าวัดเป็นอ่านิ้วนะครับสองนิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับถือว่าใหญ่เปิดใหญ่เติบแล้วครับ อ่าความยาวประมาณหกสิบ หกสิบเมตร นะครับโดยประมาณ สุดยอดครับหลังจากที่มันม้วนลงแล้วนะครับผมตอนนี้มาวัดเบิ่งความยาวของหางตะกำก็ไปหาแนวมาหาใส่หัวอีกนะครับ นะครับเดี๋ยวติดตามนะครับว่าเขาแก้ไขแล้วมันจะขึ้นได้อีกคือเก่าวะนะครับติดตามพี่น้องครับผม กำเมื่อกี้นี่มันม้วนลงเนาะ เนี่ยครับมันเกิดจากสาเหตุหยัง
มัน มันเป็นวาล์วอันที่ว่า มันเคยใส่ เคยใส่ผ้าเอ้ยเคยใส่อัน ถุงปูนบ่ครับ
มันจะหนัก
มันมันมันสิเบากว่านี้
เบากว่านี่อ๋อ เอาเลยเติมมาเพิ่มแก้ไขโดยการเพิ่มหัวไปเมื่อตะครับ
เพิ่มหัวแล้วก็สิเพิ่มหาง
เพิ่มหัวเพิ่มหางเข้าไปอีกหางวัดเมื่อกี้นะครับได้หกสิบเมตรนะครับโดยประมาณ เขาเพิ่มเข้าไปอีกประมาณขาละห้าเมตร หกสิบห้าเมตรก็โดยประมาณนะครับผมพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เราเสริมหัวเข้าไปก่อนนะครับผมตะกำกำลังเสริมหัวนะครับ อ่าแก้ไขถูกวิธีหรือว่าถูกวิธีนะครับไผรู้เดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกนะนะครับเด้อเนาะตะกำเนาะ แต่ว่าเขาจิตทดลองมึงนะครับตะกำเนาะ ว่าเขาเสริมหัวเข้าไปอีกนะครับเพิ่มหางเข้าไปอีกนะครับมันสิหมุนบ่ แต่ว่าทางขึ้นดีนี่ขึ้นดีครับ ครับตะกำกำลังเสริมหัวนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมเสริมหางซอยตะกำก่อนอ่านะครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะขึ้นไหวบ่แต่ว่าลมนรกแตกแท้ๆครับ <laughs> ลมแห้งครับ พี่น้องครับผมหลังจากแก้นะครับผม ตอนนี้นะครับ หลังจากแก้เอามาเสริมหัว แล้วใส่หางเพิ่มนะครับผม นิ่งครับพี่น้องหางยาว ประมาณหกสิบเมตรนะครับสำหรับหาง วาวเจ้าชูของเขา วาวเจ้าชูดวงที่สี่ของเขานะครับผม หกสิบเมตรพี่น้อง โอ้ย ลมแห้งครับ โอ้ยสนุลั่นทุ่ง อันนี้ซูมสุดแล้วพี่น้อง มึงความยาวของหาง ปาดหางวาวมาคักมาแน่เลย หกสิบเมตรโดยประมาณนะครับ ลมแห้งนะครับสู่ลมได้นะครับไส้เอาดอกแดกดอกแดกนะครับ เสียงสนุลั่นทุ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเมืองก่อนว่ามันจะ ดิกหัวลงอีกบ้างครับเมื่อกี้หมุนนะครับผม ก็เลยแก้โดยการเพิ่มหัวไปอีกเพิ่มหางเข้าไปอีกนะพี่น้อง ขยับเข้าลงอีกนิดนึงนะครับ ขยับเข้าลงอีกนิดนึง ต่างคนต่างบ่ได้เมืองแล้วพี่น้องผมก็บ่ได้เมืองต่างคนเมืองตอนมันหมุนลงนะครับ เห็นนะตอนหมุนลงแล้ว ตอนนี้แก้แล้วขึ้นไปถือว่าสุดยอดแล้วครับบัดนี้ คักคักคักเดี๋ยวผมตามไปหาตะกำนะครับผม ที่อยู่ด้านหน้านะครับจะสอบถามว่าเป็นยังไงแก้ไขแล้วพอพอใจบ่ นะครับแก้ไขถือว่าโอเคนะพี่น้องตามมาครับพี่น้องครับผม
คืนเขาก็ออกไป
ครับตอนนี้มาอยู่กับตะกำแล้วนะครับอยู่ด้านหน้านะครับพี่น้อง แต่ว่ากล้องไม่ค่อยชัดตัวไหนนะครับมันสูง ซูมมานะครับ ตะกำถือว่าแกได้ว่าตะกำตัวนี้
แก้ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวเราตรวจสอบถามตากำก่อนนะครับผม
แต่ว่ามันขึ้นสูงก็คือเก่าล่ะเพราะว่ามันเป็นยังไงมันลมบนมันมันหมุน
ลมบนมันหมุนนะครับเป็นผิกวาวเฮาเนาะ
เนี่ยเนี่ย
นี่พี่น้อง
มันกับบ่นิ่งคือยังมันขึ้นไหมครับ
ลมมันนี่คือตอนกลางคืนนะครับ
แต่ว่าขึ้นได้อยู่นั่นละ เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย ลมมันวน